ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมนะบ้านสวนพอเพียงนะครับ ก็ จะพามาพูดคุย เกี่ยวกับ 5 ปัจจัยหลักของต้นทุเรียน แล้วก็ต้นในการปลูกต้นไม้อื่นนะครับ รวมไปถึงการปลูกต้นทุเรียนด้วยว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับผม นั่งคิดทบทวนดูจดบันทึกก็ มีอยู่5ปัจจัยนะครับ ที่ทำให้ต้นไม้ มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ก็หนึ่งก็คือ ดินนะครับก็2น้ำ3อากาศ4ปุ๋ยนะครับ แล้วก็5สุดท้ายเลยสำคัญที่สุดนะครับยารัก ก็ไม่ที่สุดนะครับก็มีปัจจัยอื่นสำคัญมากด้วยก็คือ ปัจจัยที่5นะครับ ยารักษาโรคพืชนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะ มีเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาทำคลิปแยกนะครับว่า แต่ละปัจจัยเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็พามาชมสวนด้วยนะครับ แล้วก็ปลูก5ปัจจัยหลักนะครับ มาทำคลิปแยกนะครับ ทุกปัจจัยเนี่ยก็ย่อมมีผลเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ถ้าปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งขาดหายไปเนี่ย มันจะทำให้ ต้นไม้ มีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีนะครับ เนี่ยคือต้นมังคุดนะครับช่วงนี้ก็ มีการเจริญเติบโตที่ พอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ก็เนี่ยอากาศร้อนเกินไม่ได้บังแสงให้นะครับ ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับสำหรับการปลูกต้นไม้ก็ อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับก็เนี่ย ถ้าว่าดินไม่ดีเนี่ยมันจะปลูกต้นไม้การเจริญเติบโตก็ไม่ดีนะครับ ถ้าว่าขาดน้ำก็คือ ทุเรียนก็จะเหี่ยวนะครับ ถ้ามีอากาศที่ไม่สมดุลก็ร้อนเกินไปหรือว่าเย็นอากาศเย็นเกินไปก็ทุเรียนก็มีปัญหาเนี่ยนี่ครับอากาศก็ร้อนเกินไปนะ ส่วนปุ๋ยเนี่ยผมก็ให้ทุกๆ15 วันครั้งนะปุ๋ย ทางดินทางใบเนี่ยก็ จะมี ทางใบนี่ก็ 15 วันครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็7 วันครั้งก็ใบก็ร่วงนะใบทุเรียนเนี่ยก็ร่วง แต่มังคุดนี่อยู่ได้นะครับ เป็นมังคุดปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ลงไม่กี่วันเนี่ย เมื่อวานผมก็ได้สั่ง ปัจจัยที่5ไปแล้ว ก็เป็นยารักษาโรคพืชนะครับ ก็คือไตรโคเดอร์มานะครับ ของ มหาลัยเกษตรนะครับม.เกษตร วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐมนะ สั่งไปแล้วเมื่อวานน่าจะ ไม่เกิน 2-3 วันนะจะมาถึงนะเดี๋ยวผมจะมา ทำดีขยายไตรโคเดอร์มาให้ดูนะ ก็ ต้องซื้อ ข้าวสารด้วยนะครับ เป็น หัวเชื้อนะครับ เป็นหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ มาขยายกับ ข้าวสารที่ว่าทำการหุงนะครับกึ่งสุกนะครับกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ จะทำให้ต้นจะทำให้ ไตรโคเดอร์มาเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีนะแล้วก็แข็งแรงนะ ส่วนยี่ห้ออื่นผมไม่ค่อยจะได้ใช้นะผมใช้ของวิทยาเขตกำแพงแสนนะก็คือแน่นอนอยู่แล้วเป็นหัวเชื้ออย่างดีนะครับ ก็ ต้นนี้ก็เพิ่งปลูกได้ไม่กี่วัน10 กว่าวันนะอาการก็ทรงๆนะก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้ว เนี่ย ตัวนี้ก็อากาศเริ่มร้อนนะครับปัจจัย <laughs> มันมีปัจจัยความร้อน เข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยครับช่วงนี้ ทั้งร้อนฝนก็ตกนะ ก็ การปลูกต้นไม้เนี่ยก็ปัจจัยหลายๆอย่างควรทำให้สมดุลกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับ <coughs> โลกทุกวันนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว ก็ต้องปรับตัวกันนะครับเกษตรกรนะวันนี้ก็เนี่ย ผมว่ามีกล้วยนะครับช่วยพรางแสงนะครับเป็นพืช เขาว่าเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับแต่ก็ ผมว่าเป็น มันสามารถพี่เลี้ยง ในระหว่างที่ทุเรียนไม่ได้ให้ผลนะครับ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงร่มเงาไปด้วย คือว่าได้ทั้งประโยชน์ทั้งสองทางนะครับก็คือ ได้บำรุงดินไปด้วยนะครับเพราะว่า ใน ลำต้นของกล้วยเนี่ยก็มีสารอื่นนะครับอย่างอื่น นี่ก็เป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับก็ อายุว่า10 กว่าวันแล้วนะครับก็ เมื่อวานผมก็ได้สั่งปัจจัยที่9แล้วยารักษาโรคนะครับไตรโคเดอร์มา เดี๋ยวจะพามาจำแนกแต่ละปัจจัยนะว่าจะมี อะไรบ้างนะครับผมก็ไม่รู้มากเท่าไหร่นะครับ ว่ามือใหม่ด้วยครับแต่ จากการวิเคราะห์แล้วก็จากการศึกษาจดบันทึกนะครับ ทั้งทฤษฎีนะครับแล้วก็ปฏิบัตินะครับ บวกไปด้วยในหลางปัจจัยนะครับ